กลับมามองนะครับ ในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่เรากำลังเอ่อเสียเปรียบคู่แข่งเนี่ย จริงๆประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ยังมีข้อได้เปรียบมากกว่านะครับกับพวกประเทศที่เขาเป็นคู่แข่งของเรานะครับยกตัวอย่างนะครับ เรามีโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ถึงแม้ว่าทักษะแรงงานบ้านเราอาจจะมีจำกัด แต่เราสะสมทักษะแรงงานเนี่ยมาหลายสิบปีเราก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่สามารถที่จะพัฒนานะครับให้เกิดนวัตกรรมหรือสินค้าใหม่ๆให้กับประเทศของเรานะครับ จี ดี พี ของประเทศเราก็ยังสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านมากมายซึ่งตรงจุดนี้มันทำให้เราสามารถที่จะใช้นะครับ local หรือ demand ในประเทศในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราให้เติบโตได้นะครับ การชะลอการลงทุนทั่วโลกอย่างที่ตะกี้ได้เรียนถ้าเรามองไปอีกมุมหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะอะไรฮะมันทำให้ทุกคนเนี่ยหยุดการลงทุน ที่ในความรวดเร็วก็จะชะลอการลงทุนหมดหมายความว่าไงถ้าเขาอยู่ที่ไหนอยู่ เขาก็ prefer ที่จะอยู่ที่ประเทศนั้นมากกว่าที่เขาจะย้ายฐานฐานการผลิตใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเขาย้ายฐานการผลิตเขาต้องลงทุนมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สิ่งเหล่านี้ ให้ชัดเจนเอานโยบายรัฐที่ชัดเจนเข้ามาเนี่ย ไม่แน่นะครับไอ้สิ่งที่มันช้าเนี่ยเราเจอช่องที่เราสามารถจะเปลี่ยนวิกฤตอันนี้ให้มันกลายเป็นโอกาสได้เนี่ย มันอาจจะเป็นโอกาสแล้วก็กลับมา turn ประเทศไทยของเราเนี่ยให้เกิด New S Curve ขึ้นก็ได้ แต่อย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย โลกเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับโลกเนี่ยมัน dynamic มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาดีใจว่าสิ่งที่เรามีข้อได้เปรียบเนี่ยมันจะดีอยู่กับเราไปตลอดไปไหมมันไม่ใช่ นะครับสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำอะไรคู่แข่งเราอย่างอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งเวียดนามเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตามเราทันรายได้เขาก็จะสูงขึ้น infrastructure เขาก็จะดีขึ้นทักษะแรงงานเขาก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เราต้องรีบทำ ช่วงชิงโอกาสอันนี้ให้มันเกิดขึ้นกับประเทศเราก่อนที่ว่าไอ้สิ่งที่เราเป็น strength ของเราเนี่ยมันจะหายไปหมดนะครับวันนั้นน่ะนั่นคือวันหายนะจริงๆที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะครับ ประเทศไทยของเราวันนี้ ผมไม่เชื่อว่าเราจะเดินแบบเขาเรียกอะไรฮะ natural growth คือการเติบโตแบบธรรมชาติเหมือนสมัยก่อนที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติมากมายเรามี มีค่าแรงงานที่ถูกวันนี้เราไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำวันนี้คือ เราต้องมียุทธศาสตร์ในการเดินนะครับ แต่การที่เราจะทำยุทธศาสตร์ในการเดินของประเทศของเราให้มันเกิดมีประสิทธิภาพได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเอายุทธศาสตร์เนี่ย มาชั่งน้ำหนักนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์ และคนที่เสียประโยชน์ ถ้าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาชั่งน้ำหนักแล้วเอาผลประโยชน์ของชาติเราเนี่ย เป็นที่ตั้งนะครับ แล้วไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับก็คือเอาสิ่งเหล่านี้มานั่งดูว่าเราจะเยียวยาคนที่เขาเสียหายได้ยังไง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับ เราก็จะสามารถสร้างยุทธศาสตร์ที่สามารถทำให้ทุกคนร่วมมือกันได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เนื่องจากค่าแรงเราถูกไม่ถูกอีกแล้วนะครับวันนี้มันแพงขึ้นแล้ว เราจำเป็นต้องขายของที่มันแพงขึ้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องผลักดันให้คนไทยหรือสินค้าไทยเนี่ยสามารถที่จะมายืนอยู่ในแนวหน้าได้เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของการที่จะเป็น Thailand First นะครับหรือแม้กระทั่งจะขายของที่มันมีมูลค่าเพิ่มมากๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำ นะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำให้มันเกิดนะครับในอุตสาหกรรมหลักๆของเราแม้กระทั่งจะเป็นรถยนต์ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าหลักของประเทศอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรม tourist นะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำนะครับแล้วเรามียุทธศาสตร์ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราไปได้ กลับมานะครับ ผมอยากจะเอา concept หรือ framework อันนี้ มาใช้กับ อุตสาหกรรมที่ผมถนัด นะครับก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์หรืออุตสาหกรรม อี วี ที่ผมที่ผม เข้าไป involve ค่อนข้างเยอะๆนะครับ จุดของอุตสาหกรรมรถยนต์ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า เราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่า Detroit of Asia มาก่อน นะครับ เราเป็นประเทศที่ทุกคนอิจฉาว่าประเทศไทยสามารถผลิตรถได้ นะครับมี capacity ผลิตได้มากกว่าสองล้านคันนะครับปีหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราผลิต ในประเทศสัก แปดแสน ส่งออกอีกสักประมาณล้านหนึ่งนะครับประมาณสักล้านหกถึงล้านแปดต่อปี แต่เนื่องจากอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ รถไฟฟ้ามันมาครับ พอรถไฟฟ้ามาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนนะครับ ก็แย่งชิงตำแหน่งใหม่ leader ในอุตสาหกรรมอันนี้นะครับ อินโดนีเซียนะครับซึ่งเขามีแร่นิกเกิลเยอะนะครับเขาก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดแข็งในการดึงดูด นักลงทุนนะครับก็ดึงดูดนักลงทุนมาได้ไปที่ประเทศเขาได้มากมายนะครับ จีนเองเคยเป็นประเทศแค่ผู้ใช้รถยนต์พอเป็นรถไฟฟ้าเขาก็บุกนะครับวันนี้เขาก็มีแบรนด์ดังๆมากมายนะครับ ประเทศเวียดนาม นะครับมาหลังก็จริงนะครับแต่เขาเป็นคนใหม่ไฟแรงนะฮะ เขาก็สร้าง national car ของเขาขึ้นมารถ แห่งชาติของเขาขึ้นมานะครับแล้วก็เอารถแห่งชาติเนี่ยกำลังจะไปตั้งโรงงานที่สหรัฐอเมริกาเข้าตลาดหลักทรัพย์คือเขาคิดการใหญ่มาก แต่ประเทศไทยของเราเนี่ย เรายังอยู่กับใครฮะเราโตมากับอุตสาหกรรมก็คือ อุตสาหกรรมจากประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับนักลงทุนญี่ปุ่นเป็น major investor ของประเทศไทยนะครับซึ่ง เขาเคยช่วยเรามาแต่วันนี้ เขาเองก็อยู่ที่ที่นั่งลำบากเหมือนกันเพราะว่า รถไฟฟ้าเนี่ยสินค้ารถไฟฟ้าของรถญี่ปุ่นเนี่ยตามล้าหลังประเทศอื่นๆนะครับจีนก็ดียุโรปก็ดีหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราอยู่ในจุดที่ไม่สมดุลแล้วเราจะเดินไปข้างหน้าได้ยังไงในเมื่อพี่ใหญ่ของเราเนี่ย เขาก็ ลำบากอยู่เขากำลังปรับตัวอยู่แต่ถ้าเรารอไปเรื่อยๆประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเวียดนามจีนหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียก็จะมาแย่งชิงการตลาดสิ่งเหล่านี้การลงทุนจากประเทศไทยเราไป ยังมีข้อจำกัดเรื่องวัตถุดิบการขาดแคลนแรงงานโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เราจะต้องไปโซฟสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา